ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็ชื่นชอบเล่นเกมออกใหม่กันอยู่แล้วนะครับในวันนี้นะครับก็จัดเกมใหม่ประจำสัปดาห์มาแนะนำท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยมากถึง 15 เกมเลยนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบเกมใหม่ๆกันเนาะก็ก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อได้แบ่งปันคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนได้ที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
Up the room with silence. Can you be my nightlight? And I'll be your superhero.
เกมแนวสไตล์ผ่อนคลายแล้วก็เป็นแนวสามก๊กกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า ROTK นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็เป็นเกมที่จะอิงเนื้อเรื่องตามแบบสไตล์สามก๊กเลยที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นศิษย์เอกนะครับที่จะตะลุยไปในประวัติศาสตร์แห่งสามก๊กนะครับซึ่งตัวละครเนี่ยมันก็จะมีให้เราได้เลือกเล่นกันเยอะนะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่ปูผสมแนววางแผนกลยุทธ์เข้าไปด้วยนะครับเพราะว่าในฉากการต่อสู้ของตัวเกมนี้เนี่ยเราเนี่ยจะต้องจัดทีมตัวละครเนี่ยครับเพื่อไปต่อสู้กับฝั่งศัตรูนะครับแล้วก็การเล่นแนวเกมกระดานนะครับว่าเราเนี่ยจะเดินไปจุดไหนแล้วก็โจมตีจุดไหนนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีตัวละครให้เราได้ไปเปิดกาชากันเยอะพอสมควรแล้วขึ้นอยู่กับผู้เล่นว่าจะเปิดได้ตัวไหนที่มันเก่งนะครับงานภาพก็จะเป็นงานภาพแนวจีบีจีบีหน่อยแล้วรูปแบบการเล่นจะเป็นรูปแบบการเล่นแบบแนวตั้งสำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมแนวสไตล์ผ่อนคลายเอาไว้เล่นฆ่าเวลาเล่นสนุกสนุกกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Kamaeru: A Frog Refuge นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องสร้างสถานที่เลี้ยงกบสายพันธุ์ต่างๆซึ่งตัวเกมนี้จะมีกบให้เราได้เลี้ยงกันเนี่ยอยู่ประมาณ 500 กว่าสายพันธุ์เลยก็คือมันเยอะมากๆตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่ไม่มีอะไรมากแค่เราเนี่ยจะต้องจัดตั้งแบบว่าสร้างหมู่บ้านให้แก่น้องกบของเราเนี่ยให้มาอยู่แล้วก็เราเนี่ยยังสามารถตกแต่งได้ตามที่เราต้องการเลยไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์อย่างเช่นโซฟาสนามหญ้าของตกแต่งอื่นให้เราได้เลือกตกแต่งกันเยอะพอสมควรนอกเหนือจากการเลี้ยงกบแล้วนะครับเราเนี่ยจะต้องทำให้น้องกบของเราเนี่ยเชื่องให้ได้อีกด้วยเหมือนกันเกมเนี่ยมันก็จะมีระบบการผสมพันธุ์กบเพื่อให้ได้กบที่มันมีตัวสายพันธุ์ใหม่ๆเพิ่มเติมเพิ่มมากขึ้นได้อีกด้วยแล้วก็ตัวเกมนี้นะครับสามารถเข้าไปทดลองก่อนได้ในเรื่องของงานภาพกราฟิกนะครับจะเป็นลายเส้น art เลยนะครับค่อนข้างจะมีความสบายตาระดับหนึ่งนะก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเป็นเกมแนวล่าสัตว์กันบ้างนะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Way of Hunter Will Europe นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็เป็นเกมในภาคยุโรปซึ่งตัวเกมเนี่ยเขามีเกมล่าสัตว์ที่ออกมาหลากหลายภาคไม่ว่าจะเป็นในภาคล่าสัตว์ในทวีปอเมริกาตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยไปอยู่ในดินแดนหรือว่าในทวีปยุโรปซึ่งทวีปยุโรปเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากทวีปอเมริกาอยู่ป่าไม้ต่างๆเนี่ยมันก็มีความแปลกใหม่แล้วก็แตกต่างจากฝั่งนั้นค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ยังคงเป็นแบบเดิมล่าสัตว์แบบ hardcore นะครับ hardcore ยังไงเราเนี่ยจะต้องค่อยๆล่านะไม่สามารถวิ่ง ยิงได้เลยนะครับ เราเนี่ยจะต้องแกะรอยสำรวจนะครับติดตามสัตว์นั้นๆ แล้วค่อยจะล่าเขาต่อนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะมีปัจจัยอื่นๆ เพิ่มเติมก็เช่นทิศทางลม หรือว่าวิถีกระสุนที่เราเนี่ยจะต้องคำนวณเพิ่มเติมในการล่าสัตว์อีกด้วยนะครับ ก็คือมันค่อนข้างจะมีความสมจริงในการล่าระดับหนึ่งเลยนะครับ ตัวเกมเนี่ยโลกแบบ Open World แล้วก็มีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอีกด้วยนะครับเนาะนอกเหนือจากการล่าสัตว์แล้วนะครับ เราเนี่ยยังสามารถเอาสัตว์ไปขายได้ด้วย หรือว่าเราเนี่ยจะนำซากสัตว์เนี่ยมาทำเป็นหุ่นโชว์ประดับบ้านก็ได้ แล้วเราเนี่ยยังสามารถตกแต่งปืนได้ตามที่เราต้องการได้อีกด้วยเหมือนกัน ภาพมองในการเล่นของตัวเกมนี้จะเป็นภาพมองบุคคลที่ 1 ตัวเกมเนี่ยยังรับรองระบบ Joy Controller อีกด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะมาลองเล่นเกมนี้อยู่นะครับ ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันได้ แต่ว่าตัวเกมนะครับต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนตอนนี้เป็นตัวลงทะเบียนกันอยู่นะครับ ก็สามารถมาลงทะเบียนรอเล่นกันได้ ตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้ลองเล่นนะครับ ถ้าถูกใจเนี่ยก็จะสามารถซื้อเพื่อปลดล็อกในคอนเทนต์ใหม่ๆได้อีกด้วยเหมือนกัน เกมยิงเปิดใหม่กันบ้าง ที่โด่งดังในจีนแล้วก็เวียดนามมาก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เปิดให้ในเซิร์ฟเวอร์ global กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Crossfire Legends นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Crossfire Legends เนี่ยก็จะเป็นเกมแนวยิงที่มีภาพกราฟิกแนวสไตล์แบบแฟนตาซีหน่อยๆนะครับก็คือจะไม่ได้มีความสมจริง แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันก็เน้นความแฟนตาซีในการยิงกัน ตัวเกมเนี่ยเป็นแนว FPS หรือว่ามุมมองบุคคลที่ 1 ที่เราเนี่ยสามารถยิงกับผู้เล่นได้ด้วยแข่ง PVP กับผู้เล่นได้เลย แล้วก็โหมดภายในเกมเนี่ยมันก็จะเป็นโหมดพื้นฐานของเกมแนวยิงอยู่ไม่ว่าจะเป็นโหมด Team Deathmatch นะครับโหมดวางระเบิดโหมดซอมบี้โหมด Battle Royale ก็มีให้เราได้เล่นเหมือนกัน แล้วก็อาวุธปืนเนี่ยเราเนี่ยก็สามารถเลือกใช้ได้ตามที่เราต้องการได้อีกด้วยเหมือนกันนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองนะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เหมือนกัน ใครที่อยากหาเกมที่มันแปลกแหวกแนว แล้วก็เป็นเกมที่ส่งตรงมาจาก PC อยู่เนี่ยนะครับ ก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Maneater สำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับลูกฉลามตัวหนึ่งที่แม่ของเขาเนี่ยโดนถูกล่าไปจากเหล่านักตกปลาแล้วเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีความแค้นอย่างมาก เขาเนี่ยจะต้องกลับไปแก้แค้นเหล่านักตกปลาให้หมดนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะให้เราเนี่ยเล่นเป็นลูกฉลามที่ค่อยๆ เติบโตไปเรื่อยๆ ตั้งแต่วัยเยาว์ไปจนถึงฉลามเพชฌฆาตเลยนะครับ ซึ่งการเติบโตของเราเนี่ยมันไม่ได้ยากแค่เราเนี่ยทำหน้าที่ในการกินสิ่งของต่างๆ ซึ่งสิ่งที่เรากินได้เนี่ยมันก็มีตั้งแต่ปลาเล็กไปจนถึงคนเลยนะครับ แล้วก็เมื่อเรากินเยอะๆเข้านะครับ มันก็จะมีค่าความฉาวโฉดด้วยนะครับ ซึ่งตัวค่าตัวนี้แหละก็จะทำให้ตกเป็นเป้าของนักล่าค่าหัวได้เหมือนกัน ตัวเกมเนี่ยเขาน่าจะปล่อยอิสระให้กับผู้เล่นพอสมควร เพราะว่าตัวเกมเนี่ยเป็นโลกแบบ open world ตัวเกมเนี่ยก็ยังมีการวิวัฒนาการของตัวละครของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นฉลามที่เป็นไฟฟ้า ฉลามที่สามารถปล่อยพิษได้ แล้วก็ฉลามที่สามารถมีกระดูกที่แข็งแรงก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันยังรับรองระบบ Joy Controller อีกด้วยเหมือนกัน ส่วนงานภาพของตัวเกมนี้ค่อนข้างสวยนะครับ ก็สำหรับใครที่ อยากจะเข้าไปลองเนี่ยก็สามารถเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยเกมแนวสไตล์เนื้อเรื่องกันบ้างนะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Doki Doki Literature Club นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวสไตล์แบบเนื้อเรื่องบวกผสมแนวสยองขวัญกันบ้างสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่แบบเน้นการดูเนื้อเรื่องแล้วก็มีการตอบกับตัวของเหล่า NPC นะครับซึ่งเราเนี่ยจะได้เข้าไปอยู่ในชมรมวรรณกรรมแห่งหนึ่งที่ชมรมนั้นเนี่ยจะมีนักเรียนสาวอยู่ 4 คนที่จะมีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันไป เราเนี่ยจะต้องพูดคุยกับเหล่านักเรียนในชมรมนั้นให้ได้ ซึ่งในการเลือกคุยเนื้อหาต่างๆ แต่ละคนที่เราจะได้ไปคุยเนี่ยมันก็จะมีเนื้อหาที่แตกต่างกันไป ยิ่งเราเล่นไปนานเท่าไหร่ ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีความผิดแปลกไปจากเดิม ตัวเกมเนี่ยมันจะเน้นงานอาร์ต 2D แนวสไตล์อนิเมะเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะเข้าไปลองเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับ เจ้าตัวเกมจอมยุทธกำลังภายในอย่างเจ้าตัว Where Winds Meet นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้ก็เป็นเกมแนวจอมยุทธที่งานภาพกราฟิกเนี่ยโคตรจะสวยนะครับแล้วก็กินสเปคพอสมควรนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเนี่ยก็ต้องเป็นมือถือที่ดีระดับหนึ่งสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนว Open World RPG ที่เราเนี่ยจะท่องโลกยุทธภพนั่นเองนะครับซึ่งเนื้อเรื่องของตัวเกมนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับจอมยุทธไร้ชื่อนะครับที่เราเนี่ยจะต้องเลือกเส้นทางในการเลือกใช้ชีวิตนั่นเองนะครับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะเป็นจอมยุทธก็ได้ หรือว่าเราเนี่ยจะไม่เป็นก็ได้ก็แล้วแต่นะเพราะว่าอาชีพภายในตัวเกมเนี่ยมันก็มีให้เราได้เลือกพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ระบบการต่อสู้ของตัวเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีให้เราได้เลือกเรียนวิชาจอมยุทธกัน ระบบการต่อสู้ภายในตัวเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นการเลือกเรียนวิชาจอมยุทธจีน วิชาที่เป็นดาบหอกพัดร่ม หรือว่าการต่อสู้ด้วยมือเปล่าก็มีเหมือนกัน ตัวเกมนี้นะครับมันก็จะมีในเรื่องของวิชาตัวเบาด้วยนะครับที่ทำให้ตัวเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นแบบแนวจอมยุทธจ๋าๆเลยนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นการปีนป่ายกำแพงโดดข้ามหลังคา หรือว่าเราเนี่ยจะไปเป็นแบบเดินบนน้ำก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะในเรื่องของกราฟิกภายในเกมเนี่ยต้องบอกเลยท่านผู้ชมเลยว่าค่อนข้างที่สวย แล้วก็ยังสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มเล่น cross platform กับตัวของฝั่ง PC ได้อีกด้วยเหมือนกันนะก็สำหรับใครที่อยากจะเข้าไปลองเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมแนวสไตล์ Ragnarok กันบ้าง แต่ว่าตัวเกม Ragnarok ในภาคนี้เนี่ยจะเป็นแนวภาคบริหารจัดการร้านอาหารของเรานั่นเองนะครับอย่างเจ้าตัว Ragnarok Monster Kitchen นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสไตล์ที่เราเนี่ยจะต้องบริหารจัดการร้านอาหารของเราให้มันใหญ่ขึ้นรองรับแล้วก็ตอบโจทย์กับลูกค้าให้ได้มากขึ้นเรื่อยๆนะตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่ไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องทำอาหารนำอาหารมาเสิร์ฟแล้วก็ทำอาหารแล้วนำอาหารมาเสิร์ฟวน loop ไปเรื่อยๆ พัฒนาอุปกรณ์ของเราไปเรื่อยๆนั่นเอง ในเรื่องของงานภาพของตัวเกมนี้ค่อนข้างที่จะมีความน่ารักพอสมควรเพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนวจิบบี้เลยสำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับก็มาอยู่สำหรับเกมแนวไซไฟแนวโลกที่ล่มสลายกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Planet of Lana นั่นเองนะครับสำหรับ Planet of Lana เนี่ยก็เป็นเกม PC ที่ลงให้บนมือถือกันอีกเช่นเคย ซึ่งตัวเกมนี้จะเป็นแนวผจญภัยแก้ไขปริศนาแล้วก็มีความ cinematic หรือว่าแนวภาพยนตร์เข้ามาร่วมด้วย ตัวเกมนี้จะให้เราเนี่ยรับบทเป็นเด็กสาวที่มีชื่อว่าลาน่าที่เขาเนี่ยจะต้องออกจากหมู่บ้านเพื่อไปช่วยเหลือพี่สาวของเขาที่โดนจับตัวไปจากเหล่าหุ่นยนต์ที่จะมาบุกโลกนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนี้ถ้าเราเนี่ยผจญภัยไปหลากหลายสถานที่เลยนะครับแล้วก็แต่ละสถานที่เนี่ยมันก็จะมีความยากที่แตกต่างกันไปเพราะตัวเกมนี้จะไม่มีระบบการต่อสู้เราเนี่ยทำได้แค่เพียงหลบหลีกซ่อนตัวนะครับเท่านั้นนะครับก็พอแล้วตัวเกมเนี่ยก็ยังจะมีคู่หูให้เราได้ใช้งานกันก็คือน้องเหมียวของเรานั่นเองนะครับที่เราเนี่ยสามารถสั่งการน้องของเราเนี่ยไปหลอกล่อหุ่นยนต์เพื่อให้ผ่านในด่านนั้นๆได้เหมือนกันตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาพแบบ 2D นะครับแล้วก็งานภาพเนี่ยค่อนข้างที่ทำออกมาได้ดีระดับหนึ่งเลยมันเป็นแนวงาน art เลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่อยากจะเข้าไปลองนะครับก็สามารถเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับเกมแนวสไตล์โลกที่ล่มสลายจากซอมบี้กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Doomsday Survival with Her นั่นเองนะครับหรือว่าเกมแนวสไตล์เอาชีวิตรอดจากโลกที่ล่มสลายจากซอมบี้ที่เราเนี่ยจะต้องเล่นผ่านด่านเป็น wave ไปเรื่อยๆนะครับตัวเกมไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องจัดทีมตัวละครของเราแล้วก็นำไปต่อสู้กับซอมบี้นะครับซึ่งการเล่นของตัวเกมนี้เนี่ยมันก็จะเล่นเป็น wave ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ต่อสู้จนกว่าเราเนี่ยจะผ่านในแต่ละ wave ไปตัวเกมเนี่ยยังสามารถ summon ปืนมาได้นะครับแล้วก็ผสมให้ปืนเนี่ยมันมีความสามารถที่แรงเพิ่มมากขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันอารมณ์คล้ายเกมที่มันเป็นแบบผสมของนั่นแหละนะครับส่วนงานภาพของตัวเกมนี้จะเป็นงานภาพแนวสไตล์งาน art ขาวดำเลยนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างจะเอาไว้เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้นะสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะครับก็มาอยู่สำหรับเกมแนวผจญภัยผสมแนวสร้างเมืองกันบ้างอย่างเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Wizard Lord Kingdom นั่นเองนะครับสำหรับ Wizard Lord Kingdom เนี่ยจะเป็นเกมที่แบบเป็นเกมที่เล่นง่ายเล่นชิลๆได้นะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องส่งนักผจญภัยเนี่ยออกไปฟาร์มทรัพยากรลง dungeon ต่อสู้กับเหล่าศัตรูต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนี้เป็นเกมที่แบบสามารถเล่นมือเดียวได้เราเนี่ยยังสามารถนำเหล่าตัวละครต่างๆไปต่อสู้กับศัตรูได้ด้วยนะครับตัวเกมเนี่ยมันจะเน้นการสำรวจซะส่วนใหญ่นะครับก็มีการกลับมาอัปเกรดสิ่งของบ้างอะไรแบบนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีระบบการจัดการกองทัพต่างๆระบบการอัปเกรดกิลของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมกราฟิกค่อนข้างจะมีความน่ารักอีกด้วยนะเป็นแนว 2D เลยนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะชื่นชอบกันนะสำหรับใครที่ชอบนะก็สามารถลองโหลดเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนววางแผนกลยุทธ์ส่งทหารไปออกรบกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Hextail นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องสร้างฐานทัพแล้วก็ไปบุกศัตรู อยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่เล่นเป็นแบบบอร์ดเกมก็คือเล่นเป็น turn ๆไปนะครับเราเนี่ยสามารถขยับได้กี่ตาก็ว่ากันไป เราเนี่ยสามารถเดินไปไหนก็ได้ก็แล้วแต่เราเนี่ยจะเดินไปแล้วก็เราเนี่ยยังสามารถสร้างทหารนะครับอัปเกรดทหารเนี่ยมาปกป้องเมืองของเราได้ด้วย หรือว่าเราเนี่ยจะนำไปบุกก็ได้เหมือนกัน ซึ่งทหารที่เราเอามาเนี่ยมันก็จะมีทหารที่มีหลากหลายตัวเลยนะครับที่เราเนี่ยสามารถนำไปบุกเมืองฝั่งศัตรูได้ ตัวเกมเนี่ยมันจะเน้นการเล่นเป็นด่านไปเรื่อยๆเนาะคือด่านแต่ละด่านเนี่ยมันก็จะมีความยากที่แตกต่างกันไปอีกด้วยเหมือนกัน ตัวเกมเนี่ยก็ไม่กินสเปคเลยนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็ใช้ระบบการ์ดเข้ามาร่วมด้วยในการออกคำสั่ง หรือว่าในการอัญเชิญตัวของตัวละครของเราเนี่ยไปต่อสู้นั่นเองนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวยิงสนุกสนุกเอาไปเล่นเพลินๆกันได้นะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Mass World War Front นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวยิงบุคคลที่ 3 บวกผสมแนว RTS เข้าไปด้วยนะเพราะตัวเกมนี้มันจะเป็นการยึดเกมแนวยิงยึดพื้นที่ที่จะอิงพื้นที่โลกแบบโลกจริงเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่ map อาจจะไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับเพราะว่ามันจะมี map จำกัดให้เราได้เล่นกันอยู่ แล้วเราเนี่ยจะต้องยึดพื้นที่ในแต่ละพื้นที่มาให้ได้ ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของอาวุธปืนที่เราเนี่ยยังสามารถสวมใส่ได้ตามที่เราต้องการได้อีกด้วยเหมือนกัน แล้วก็เกมนี้นะครับยังมีตัวละครที่จะมีคลาสที่แตกต่างไปด้วยขึ้นอยู่ผู้เล่นว่าจะเอาคลาสไหนมาเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นคลาสที่เป็นคลาสบุกคลาส sniper คลาส heal แล้วก็รวมไปถึงคลาสปืนกลก็มีเหมือนกัน ในเรื่องของงานภาพของตัวเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีสำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะ เกมสายชิลกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า RV Camper Simulator หรือว่าเกมแนวที่เราเนี่ยจะได้ขับรถผจญภัยไปในป่า แล้วเราเนี่ยสามารถตั้งแคมป์ได้นะครับตัวเกมเนี่ยมันจะให้เราเนี่ยขับรถบ้านเนาะซึ่งรถบ้านของเราเนี่ยที่เอาไปเนี่ยมันจะเป็นรถบ้านสารพัดประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเรามีครบไม่ว่าจะเป็นเลื่อยตัดต้นไม้สลิงดึงรถนะครับสเปรย์ฉีดหมี หรือว่าจะเป็นอื่นๆอีกมากมายที่เราเนี่ยสามารถใช้งานกันได้ ตัวเกมเนี่ยก็ยังสามารถปลูกผักทำอาหารได้ด้วยเหมือนกันนะเพื่อดำรงชีวิตอยู่ในแต่ละวันเนาะจุดเด่นของตัวเกมนี้นะครับก็คือพลังงานแบตเตอรี่ของรถของเรานะครับถ้ามันหมดเนี่ยรถของเราก็จะไปไม่ได้หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆของเราเนี่ยมันก็จะไม่สามารถใช้งานได้เหมือนกันเราเนี่ยจะต้องหาพลังงานมาเติมอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับในเรื่องของงานภาพของตัวเกมเนี่ยจะเป็นงานภาพแนวสไตล์แบบ Polygon นะครับก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเกมนี้อยู่นะก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะเกมแนวสไตล์ Battle Royale ออกใหม่กันบ้างนะฮะสำหรับเจ้าตัวเกมที่มีชื่อว่า Rival นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Battle Royale ที่เราเนี่ยจะไปอยู่ใน dungeon ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่จะบวกผสมแบบโลกยุคสมัยเก่ากับโลกยุคสมัยใหม่นะเพราะว่าเราเนี่ยสามารถใช้อาวุธได้หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นอาวุธที่เป็นดาบธนู ปืนที่รวมกันอยู่นะครับเราเนี่ยสามารถฟาร์มของเพื่อไปต่อสู้กับผู้เล่นอย่างเราเราก็ได้เช่นเดียวกันเนาะเพราะตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีทั้งตัวของ monster แล้วก็ตัวของผู้เล่นที่จะคอยต่อสู้กับเราอยู่ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันเป็น Battle Royale นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีของ drop ให้เราได้ใช้งานกันเยอะพอสมควรเนี่ยงานภาพของตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดี ระดับหนึ่งภาพมองจะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะก็สำหรับใครที่อยากจะไปลองเล่นเนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนั่นเองนะฮะก็เป็นไงบ้างสำหรับเกมใหม่ประจำสัปดาห์นะก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม